แม่แม่ FC แฟนคลับนะคะ อ้าว FC TP FC คุณลุงคุณป้า FC นายช่างใหญ่ คุณนายสวนผักนะคะ เมื่อกี้ไปฟังช่องคุณนายมาแล้วนะคะเนาะ ดูนะคะไลฟ์สดมาแล้วไลฟ์สดไลฟ์สด อะไรนะ ขึ้นหัวข้อว่าไงแล้วลืมอย่าละ <laughs> คุณนายสวนผักขึ้นหัวข้อว่าไงนะคะคุณนะคะ <laughs> คุณนายสวนผักขึ้นหัวข้อว่าไงลืมอย่าละ พูดไม่เหมือนกันอะไปพูดอย่างหนึ่งเอาอย่างหนึ่งอะตลกขนาดอะ ข่าวเอาไปรวมกันไง นะคะ สวนสวนสวนนะคะ ไปฟังนะคะ อย่าลืมเด้อไปฟังนะคะ ป้าจันหอมก็แชร์ไปแล้วนะคะเนาะ แชร์ไปแล้วนะคะ เนาะนะคะนี่ห้องทำงานนะคะ เอ้าไม่มีคนที่เรามีอยู่มี ทำกับข้าวก่อนนะคะ มาดูแลแม่นะคะ มาหาแม่มาเรียกแม่นะคะ บ้านนะคะเนาะ มีห้องทำงานลงรถนะจ๊ะ รถไปซื้อต้นไม้ซื้อของมานะคะ ไปฟังคุณนายสวนผัก อ้าวแล้วเครื่องจอดไว้เป็นที่เป็นที่นี่คันนี่คันอ้าวทำไมไม่มาไว้ที่เดียวกันนะคะ ไปฟังนะคะ ฟังทุกคลิปเข้าไปนะคะว่างก็เข้าไปดูไปฟังนะคะเนาะเราก็ทำงานของเรา แล้วก็ เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับนายช่างกับคุณนายสวนผักนะคะเนาะ ไม่เคยลืมนะคะ ใครบอกว่ามาอยู่ที่ไหนนะคะ ลูกบอกว่าอยู่ที่ไหน ถ้าจะรักก็รักได้รักนายช่างกับคุณนายพี่น้องทุกคนนะคะ ลูกบอกว่าแล้วแม่ไม่รักตัวเองเลยนะคะ <laughs> ไม่ได้หนีไปไหนนะคะ อยู่บ้านนะคะเนาะแก่เฒ่าละ อายุ50-60แล้วไปไหนก็รู้สึกเหนื่อยที่จริงมันรู้สึกเหนื่อยมาตั้งนาน แต่ใจนางอะอยากไปนะคะ ดื้อเขาเรียกว่าคนดื้อนะคะ ดื้อที่สุดเลยคุณแม่ <laughs> ลูกบอกว่า <laughs> คุณแม่คนดื้อนะคะ โดนคุณลูกบอกว่าคุณแม่คนดื้อ ดื้อที่สุด <laughs> ลูกไม่ให้ไปนะคะ ก็จะไปอย่างเงี้ยเนาะ ตั้งแต่วันแรกแล้วก็รับปากเขาว่าแม่จะกลับตลอดอีกอะ ก็เลยต้องกลับกลับไปไปมามา กลับกลับนี่ค่ะ <coughs> เนาะอยู่บ้านคนละหลังกับคุณแม่นะคะเนาะ <laughs> ลูกหลานทำห้องข้างล่างให้นะคะ ทำบุญไปรอบกับข้าวกับปลานะคะ ก็ฟังคุณป้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปฟังย้อนหลังอีกคลิปก็ไปดูคลิปย้อนหลัง <laughs> คุณป้าหาปลานะคะเนาะ <laughs> คลิปนี้ก็ ขอบคุณ FC ทุกคนจับมือและเดินไปด้วยกัน เวรกรรมมีจริงคิดดีทำดีได้ดีเสมอองค์ปู่ปกปักรักษาคนดีเท่านั้น อยู่แล้วมีความสุขนะคะยาอันคุณป้าจันหอมย้ำเสมอ